ขอบคุณ fan art ในวันนี้ค่ะ ภาพแรก กิ๊ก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  รูปนี้ให้คุณหมิว ภาพที่สองค่ะ I love แครอททอง มันอร่อยมากเลยนะ ภาพที่สาม เอ็ม ที่หมิว real life ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ fan art ในวันนี้ อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม ที่หมิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ค่ะ ในส้มตำคราฟกันนั่นเอง ไปเริ่มกันต่อเลยค่ะ สิ่งที่ตั้งใจทำวันนี้คือฟาร์ม creeper ค่ะ มิวเห็นว่ามีหลายรูปแบบนะ รูปแบบใช้แมว ใช้ snow golem ใช้เรือค่ะ มิวเห็นมีหลายรูปแบบมาก แต่แน่นอนฟาร์ม creeper ต้องทรมานหนอนด้วยการใช้แมวสิ น่ารักดีค่ะ เรากำลังขนส่งแมวเพื่อ ไปทำฟาร์มแน่นอนว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ กองรวมกันจุดเดียวเวลา เอ เอฟ เค ก็จะได้ง่าย จะว่าไปพื้นที่ตรงนี้ค่ะ หมิวเคลียร์ได้เยอะมากขึ้นแล้ว เราเคลียร์ยังไงไปชมกันเลยค่ะ จื้อผสมแมวนี่ เราสามารถพาหนอนขึ้นไปข้างบนได้ไหมอ่ะ ลองดูค่ะ เฮ้ย ได้ เฮ้ย เอาล่ะ เราจะทำฟาร์ม creeper ด้านบนนี้ค่ะ ขนส่งแมว ขนส่งแมวมา ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ เอาละตัวเอง สองตัวก็พอค่ะ ที่เหลือเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้ หมูนั่งจ้องพื้นที่ในบ่อนี้ค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย มันเยอะนี่นา พื้นที่ว่างเยอะนะ น่าจะทำฟาร์ม creeper ในนี้ค่ะ อ่า แล้วเราจะได้ปิดกระจกข้างบนทีเดียวให้จบไปเลย เออ ก็น่าสนใจ นี่ให้อาหารน้อนค่ะ ต้องบอกเลยว่า ขอบคุณแมว ขอบคุณปลาค่ะ ขอบคุณปลาจากเพื่อนบ้านเราเนี่ยเออ แล้วก็นอน เฮ้ย เดี๋ยวนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เจ้าขาว ปึ๊บ เราสามารถให้อาหารเร่งความไวได้ค่ะ แต่ว่านั่งรอให้โตก็ได้เหมือนกัน โอเค ลงไปข้างล่างค่ะ ไหนๆก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้แล้ว ก็ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้นั่นเอง มันมีกฎอยู่ข้อเดียวค่ะ creeper กลัวแมว creeper ก็จะหนีจากแมวในระยะรัศมีหกบล็อกค่ะ แค่นั้นเลย แล้วก็เล็งตรงกลางโดยประมาณค่ะ กลางก็คือกลางไม่กลางก็ไม่เป็นไร หมิวเผื่อพื้นที่ไว้นิดหนึ่งค่ะ เอาเป็นจุดฆ่านั่นเอง แล้วหมิวก็จะวางแมวไว้ตรงนี้ แล้วหมิวก็จะนับบล็อกหนึ่งบล็อกค่ะ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า อืม สอง สาม สี่ ห้า รัศมีหกบล็อก หมิวจะใช้แค่ห้าบล็อกค่ะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำให้เป็นวงกลม เราก็คง เราก็คงไม่ได้กลมดีเท่าไหร่ละนะ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะ แล้วจากนั้นก็เว้นพื้นที่ว่างไว้ใช่ไหม เท่าที่หมิวจำได้ เท่าที่หมิวจำได้ เราเว้นพื้นที่ว่างไว้อะค่ะ ขนาดนี้ อ่า ก็คือสองช่องค่ะ และจากนั้นด้วยความสูงของ creeper ค่ะ ถ้าเราวาง trapdoor มันจะมี monster แค่สองชนิดที่จะเกิดได้คือ creeper กับแมงมุมนั่นเอง น้องเขียวกับเจ้า spider เอาล่ะ ถ้าต้องการให้น้องเขียวเกิดเท่านั้น เราต้องจำกัดพื้นที่การเกิดด้วยค่ะ แมงมุมเกิดได้ในระยะสามคูณสามค่ะ เราก็ต้องวางยังไงก็ได้ให้พื้นมันไม่เหลือสามถึงสามนะ <laughs> ไม่ให้เหลือสามช่องค่ะ วางยังไงก็ได้ โอเคหรือว่าประมาณตรงนี้ ก็ หนึ่งสอง มันก็จะเป็นสองคูณสอง เขาบอกว่าใช้สามคูณสามสำหรับแมงมุมหนึ่งตัว ถ้าเราวางแค่นี้ได้ไหม นั่นสิคะ น่าจะต้องลองดูนั่นแหละ <laughs> จะใช้ได้หรือเปล่านะ น่าจะได้เลยค่ะ น่าจะได้แหละ เพราะว่าฟาร์ม creeper ถือว่าเป็นฟาร์มที่ทำง่ายค่ะ ทำง่ายมาก <laughs> ลองดูลองดู เอาล่ะ สร้างเลยแล้วกันค่ะ หลายๆชั้น แล้วหมิวจะได้เอาแมวมาอยู่นั่นเอง เอาล่ะค่ะทุกคนคะ เราได้ขนาดนี้แล้วใช่ไหม ได้เวลาวางระบบฆ่าแล้ว มิวจะใช้เป็นน้ำค่ะ โอเค ตรงนี้ค่ะ เราจะวางเป็นขอบ แล้วเราจะวางน้ำให้ไหลลงไปข้างล่างค่ะ พอน้ำไหลลงไปข้างล่าง creeper เดินหนีแมวโดนน้ำ เขาจะถูกส่งขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะ ข้างบนนี้พ้นระยะยี่สิบสี่บล็อก เขาตกไปข้างล่าง เขาจะต้องตาย เออ นั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นค่ะ เราก็ลองทำดูเลยค่ะ เป็นพื้นที่วงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะ เราวางบล็อกอะไรก่อนก็ได้ค่ะ ปิดชั่วคราว ปิดชั่วคราวพอปิดชั่วคราวจากนั้นเราก็จะวางน้ำค่ะ ให้น้ำไหลนั่นเอง โอเค ตรงนี้เหมือนจำได้ว่าน่าจะน้ำจะเลยค่ะ เดี๋ยวเราวางบล็อกก่อน ตรงนี้จะมีน้ำเลยออกมานิดนึง เอาล่ะ วางน้ำตรงกลางค่ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มันจะเป๊ะ ใช่ มันจะเป๊ะเลย เราเราจะปล่อยน้ำลงไปข้างล่างค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามิวจะไปทำระบบรับน้ำข้างล่างก่อน มิวจะทำรูไว้ค่ะ แล้วเราก็จะปิดรูไว้ ตรงนี้เวลาน้ำไหลมาเขาก็จะได้ไหลมาถึงแค่ตรงนี้ค่ะ แล้วข้างล่างก็คือระบบกระแทก <laughs> ให้กระแทกพื้นตายไปเลย เพราะว่าฟาร์มเราค่อนข้างสูง เขาน่าจะกระแทกพื้นตายได้ค่ะ ได้เวลาของพลังแมวแล้วค่ะ หนูก็แบกแมวใส่หัวไปเลยใช่ แล้วเราก็ลงไปค่ะ แมวก็ยังอยู่บนหัวเรา แล้วเราก็จะค่อยๆ delivery ส่งน้องแมวมานั่นเอง เอ้ย ให้อยู่ตามชั้นต่างๆค่ะ เราต้องเริ่มจากชั้นไหนก่อน ชั้นบนก่อนไหม หรือชั้นล่างก่อน เอ๊ะ หมิวไม่แน่ใจ เอาทำไมนั่งร้านเหลืออยู่แค่นี้ อือหือ เอาเป็นว่า เอาแมววางไว้ค่ะ แต่ละชั้นก่อน แมวตายได้นะเนี่ย อ๋อ เพราะพื้นที่น้อย พื้นที่เล็กมาก โอ้ มันเป็นการอุ้มบนหัว โอ้ อันตรายเหมือนกันนะคะ แปลว่า แปลว่าต้อง ต้องวางแมวจากชั้นล่าง ค่อยๆวางขึ้นไปชั้นบนค่ะ เริ่มการเคลื่อนย้ายแมวได้เลยค่ะ แมวอยู่ในหัวแล้ว แล้วเราก็จะโดดค่ะ โดดยืบลงไป นี่คือตำแหน่งที่เราจะวางแมวค่ะมิวจะวางบล็อกไว้สักบล็อกหนึ่งค่ะ แล้วเราค่อยวางแมว เอ้ย อ้าว มันเดินเร็วเนาะ โอ้โห แมวเดินไวมาก อาจจะต้องกั้นบล็อกก่อนที่เราจะวางแมวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าถ้ามิวเอามาตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห เอ้ย นี่แบบนี้ก่อน อ่า แล้วให้เขานั่งตรงนี้ค่ะ ให้เขานั่งตรงนี้ปุ๊บ แล้วหมิวก็ค่อยขุดใช่ไหม เดี๋ยวนะ เราต้อง เราต้องขึ้นข้างบน อ่า แล้วหมิวก็ค่อยขุดแมวลงไป อ่า แมวก็จะนั่งในตำแหน่งพื้นที่ของเขา แค่นั้นเลยค่ะ <laughs> เราก็ขึ้นไป เราก็วางบล็อก แล้วเราก็โดด จากนั้นเราก็ต้องไปเอาแมวมาเพิ่มค่ะ เต็มทุกชั้น เต็มทุกชั้น เออ ตอนแรกคิดว่าการวางแมวน่าจะง่าย ไปไปมาอ๋อ ลืมไปว่าเราอุ้มแมวบนหัว แมวบอกฉันก็เจ็บนะ ไม่เป็นไรหรอกนาย ทำประโยชน์นะ นายจะได้กลั่นแกล้ง creeper ตลอดไป นี่นั่งค่ะ อ่า พอนั่งเสร็จปุ๊บก็ขุดบล็อก อีก เอ้ย อีกง่าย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  อันนี้ถือว่าใช้ได้ ลำบากผู้เล่น ทำอย่างนี้สักสิบรอบก็สิบชั้นค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว แมวตัวสุดท้าย ลงไปเลยลูก นี่ขึ้นนั่ง โอเค แล้วก็ขุดบล็อกปึ๊บฮ่าแมวตัวสุดท้ายอยู่ในตำแหน่งนั้นเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ปิดบล็อกไป มิวพร้อมที่จะวางน้ำแล้ว แต่เดี๋ยวมิวจะไปเอาอันนั้นก่อน เอ่อ ต้องวางน้ำเลยได้ไหมเฮ้ยได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ลองวางดูค่ะปึ๊บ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 อันนี้เป็นน้ำอันนี้เป็นน้ำค่ะ น้ำอยู่ข้างบนนี้ creeper จะถูกส่งขึ้น เฮ้ยมัน อ๋อไม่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 เดี๋ยวจึ๊บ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 ขอ night vision ค่ะ น้ำถูกวางเรียบร้อยตรงกลางทีนี้ มอง มองพื้นที่ เราต้องขุด อ่า น้ำก็จะไหลลงไปข้างล่าง ชึบ ขุดเลยจ้า นี่ ตามบล็อกที่เราวางไว้เป็นสัญลักษณ์ค่ะ นี่คือตรงขอบมุมของเขา ชึบ ขุด ขุด <laughs> ส่ง creeper ขึ้นมาข้างบนสุดแล้วให้ร่วงตกไปข้างล่าง <laughs> ไม่เน้นประสิทธิภาพมั้งฟาร์มนี้ <laughs> เน้นทรมาน creeper อะล่ะ เรียบร้อย ชึบ เอ้ย ทำไมตรงนั้น ตรงนั้นล้น โอเค มี มีจุดหนึ่งที่พลาด มีจุดหนึ่งที่พลาด ไหนไปดูซิ ทำไมถึงพลาดตรงนี้ล่ะลูก อ๋อ อ๋อ โอเค อืม เราต้องปิดตรงนี้ เราต้องปิดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว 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 มันจะพลาดเยอะ มันจะพลาดเยอะ เราต้อง เราต้องทำหลุมก่อน แล้วเราก็กั้น อ่า โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วเราก็ปิดพื้นที่ แล้วเราก็กั้น โอเค แล้วก็ขุด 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 อ่า ตอนแรกมันล้นค่ะ ตอนแรกมันล้น อืม นี่ไง อันนี้คือบ่อรับน้ำ <laughs> ตรงนี้ เอ้ย โอเค เขาล้นมาข้างในด้วย จึ๊บ แต่ถ้าเป็นจุดอื่นก็ไม่ล้นเนาะ พื้นที่แคบมาก creeper จะเกิดได้เหรอคะเนี่ย นั่ <laughs> นสิ มันคือระยะการทำงาน เขาบอกว่าหกบล็อกใช่ไหมหมิวก็หนึ่งสองสามสี่ บล็อกนี้ก็เป็นบล็อกที่ห้ากับแมว อันที่จริงเราน่าจะขยับกว้างได้กว่านี้อีกนิดหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ได้รู้กันค่ะ เอ้ย จุดฆ่าต้องอยู่ด้านล่าง แต่เรายังไม่ได้วางจุดฆ่าเลย ไม่เป็นไร อันนี้มิวจะวางเป็นพรมแล้วกัน monster ไม่น่าจะเกิดบนพรมได้ใช่ไหมคะ มั้ง โอเค ก็คือไม่อยากให้มีพวก monster เกิดในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ เรียบร้อย โอเค โอเค แล้วทีนี้หมิวก็จะขึ้นตามน้ำไปเรื่อยๆ แล้วหมิวก็จะเอาท็อตค่ะ ที่อยู่ในประจำชั้นแต่ละชั้นออก เพราะว่าทุกชั้นจะมีท็อตแน่นอน เราปักไว้ เราปักไว้ ชั้นนี้ไม่มีท็อตเหรอนี่ อ๋อ ชั้นนี้ไม่มีท็อตค่ะ คืนต่อ ถือว่าเป็นการเช็คดูด้วยว่าน้องแมวอยู่ครบทุกชั้นหรือเปล่า ชั้นนี้ไม่มีท็อต โอเค อันนี้ก็ไม่มี อ่ะ นี่บนสุดแล้วค่ะ เรียบร้อย และด้วยความที่เรารวยเหล็กค่ะ ตอนแรกหมิวจะใช้รางรถไฟ แต่คิดไปคิดมา เรามีเหล็กนี่น่ะ ใช่ จุดรับค่ะ จุดรับ monster กระแทกลงก็เป็น hopper เลยแล้วกัน รวยรวยรวย รวยเหล็กแล้ว รวยเหล็กแล้ว <laughs> เลยวางแบบนี้ได้ค่ะ อือหือ จัดโลดค่ะ แล้วเดี๋ยวหมิวจะรอดูว่ามันจะมี monster กระแทกตรงนี้ไหม ถ้ามี monster กระแทกตรงนี้ ไม่มี hopper รับอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสียดายของค่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น hopper นั่นเอง ฟาร์มของหมิวค่ะ เกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุเลย อย่างแรกเราต้องมี เขาเรียกว่า gunpowder แต่เราก็ไม่ต้องมีเยอะเท่าไหร่ เหมือนจะใช้ Ender Pearl ในการบินได้ และอย่างต่อมาค่ะ ม้าของหมิวดันเดินตกไปตรงนั้น พอม้าเราเดินตกเราก็ต้องปิดพื้นที่ด้านบนใช่ไหมคะ อย่างต่อมาอยากจะใช้แรงงานน้องแมว ทำฟาร์ม creeper แต่ละทีไม่เคยได้ใช้แรงงานแมวเลย หมิวก็เลยเลือกรูปแบบนี้ค่ะ เลือกรูปแบบนี้ดีแล้ว ได้ใช้แรงงานนอน แต่ว่าน้อนจะให้ผลผลิตดีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยทำเลยแบบนี้ค่ะ ชึบ อะไรตัวเอง วางปิดให้เรียบร้อยค่ะ หรือว่าโครงสร้างเรียบร้อยค่ะ อย่างต่อไปกระจกทึบแสง ใช้อย่างกว้างกระจกทึบแสง คุณคิดว่าเต็มขยันมาแถวนี้มากอะ <laughs> มาบ่อยมาบ่อยปรึ๊บ ได้เวลา ใช้กระจกทึบแสงกันแล้วค่ะ มีมีเพิ่มไหมอ่ะ มีเพิ่มไหม ไม่มี <laughs> นี่ โอ้โห เปลืองเหมือนกันนะคะเนี่ยกระจกทึบแสงถ้าเราใช้ จัดไปเลยแล้วกัน วางเท่าที่เราวางได้ค่ะ <laughs> ไม่พอไปหามาเพิ่ม กระจกทึบแสงเราใช้เยอะมาก โอ้โห ใช้เยอะสุดๆไปเลยค่ะ คำถามที่หนึ่ง ลงไงอะ แล้วเราลงไง เอ๊ะ ทางลงไม่มีแล้วค่ะ อืมเราจะลงยังไง วางน้ำได้แหละมั้ง วางไปค่ะ <laughs> โอ้ เขาเริ่มทำแล้ว โซนตรงกลาง เขาปูพื้นเต็มเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างเลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห ก็นะมันไม่งั้นก็เดินยาก <laughs> หัวใจตรงนี้ หัวใจของสตรองโฮ เราตั้งใจไว้ว่าแบบ อยากจะเป็นหน้าวันนบีอะไรอย่างงี้ <laughs> เมื่อกี้เห็นเขาสร้างอยู่ตรงนี้แวบๆค่ะ แต่ว่าหมิวจะต้องลงไปข้างล่าง เราต้องลงไปข้างล่าง เพราะเราต้องไปขุด amethyst ไปกดกดผิดด้วย ไป ลงไปเถอะ ไม่มีอะไรพังหรอก โอ้โห เสาค่ะ เสามาแล้ว เสามาแล้ว เอ้ย สร้างเร็วมาก นี่มัน งานของการปั่นด้วยความไวแสงค่ะ <laughs> ต้องต้องสร้างให้เร็ว เพราะว่าเหลือเวลาไม่กี่วันใช่ไหม สี่วันค่ะ ก่อนเปิดสตรองโฮ โอ้โห มืดเนาะ น่าจะสว่างวันนี้ เราเรามาตรงนี้เพราะเราจะมาขุด amethyst ค่ะ เอ้ย นี่ไงมีอยู่ โอเค <laughs> เราต้องการ amethyst เพื่อทำกระจกทึบแสง จัดไปโลดอุ้ยยังไม่โตดินะ โตแค่บางส่วน ขุดจ้า มันมีอยู่ตรงเนี้ย แบบเอามาใช้ก่อนได้ไหมอะไรประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวมาขุดให้ใหม่ ปรื๊บวางค่ะ เราต้องการกระจกทึบแสงอ่ะ โอเค จัดเลยแล้วกัน <laughs> มีคนกำลังก่อสร้างค่ะ เดาไว้เลยว่าแบบก่อสร้างหัวหมุนแน่ เราไม่กลัวหรอก เพราะว่าเราก็กำลังก่อสร้างเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างยุ่ง <laughs> เขามอง เขามองเรา เขากำลังสนใจอะไรบางอย่าง <laughs> เขาอาจจะสงสัยว่าใครมันมาวางน้ำ ฝีมือเราเองนั่นเอง <laughs> ได้กระจกทึบแสงแล้วค่ะ โอ้ ลืมไปมี Ender Pearl ค่ะ อือหือ จื๊บ น่าจะต้องขึ้นลงด้วย Ender Pearl เงียบเงียบ เออ ตอนนี้เรามาด้วย Night Vision ไง เฮ้ย ปิดวงกลมอย่างนี้ก็ดีนะ แต่เดี๋ยวก็คงเปิด โอ้โห คือเสาอะมีรายละเอียดมากๆเลยนะคะ รายละเอียดเสามีมาก แต่เวลาที่ไม่มี night vision มันมองไม่เห็น เสาดูดีแต่มองไม่เห็นนะ ประมาณนั้น เขาบอกว่าความมืดก็เป็นศิลปะแบบหนึ่ง อือหือ น่าจะใช่ค่ะ เงียบเงียบ เออ มีอะไรเหรอ
นู่นน่ะทางขึ้นอยู่ตรงนู่นน่ะ
อ่าไม่เห็น
ขึ้นลงอ่ะอยู่ตรงอยู่ตรงต้นเสาอ่ะ
อ๋อ ไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวค่อยหา ไปเอาอเมทิสก่อนขัด เยอะเลย
อ๋อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูทางขึ้นลงก่อนไหมจะได้ขึ้นลงได้ง่าย
อ่ะ ขึ้นตรงไหนเอ่ย
ๆนี่ไงตรงต้นเสาเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ เสียงมันเบา
ต้นเลยมีทางขึ้นและทาง
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ ตรงไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยในต้นเสาเนี่ยมีทางขึ้นทางลงอยู่
อ๋อ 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 ขึ้นลงตรงต้นเสาไม่น่าล่ะหาไม่เจอ อ๋อ มันเป็นบ่อตรงนี้ มีทุกเสาเลยไหม <laughs> น่าจะไม่ได้มีทุกเสาอะค่ะ พอลงมาแล้วเราก็งงเลย เราต้องไปทางไหนนะ อ๋อ ตรงนั้น วันนี้เคยพามาเล็งอเมนทิสตรงนี้ครั้งหนึ่งค่ะ จำได้ นี่ไง เอ้ย โตบ้างไหม เอ้ย โตอยู่ โตอยู่ ทำไมฟ้าผ่าในเกมมันน่ากลัวอะไรขนาดนี้ ปิดเถอะ โอเค ปิดเรียบร้อยค่ะ มืดสนิทแล้ว ตรงนั้นมีแค่แสงจากท็อตที่เราวางไว้ น่าจะต้องลงไปเอา ดื่ม อันนี้เราดื่ม night vision ค่ะ เราก็เลยสว่างนิดนึง โอเค หมึกแสงเกิดได้ อันนี้บล็อกค่ะ บล็อก เอาออกไป แล้วก็เอาเจ้าหนอนตัวนี้ออกลาก่อนนาย เราไม่พานายขึ้นหรอกเดี๋ยวเราจับตัวใหม่ง่ายกว่าค่ะ light level light level ต่ำกว่าเจ็ดแน่นอนต่อให้เราปักท็อตตรงนี้ เนี่ยหกแล้วค่ะ แปลว่าถ้าน้อนจะเกิดน้อนก็จะเกิดได้ อืมอยู่แค่ปักท็อตไว้เพื่อให้มองเห็น เราต้องไป เอ เอฟ เค จากข้างบนสุดอ่ะ เพื่อประสิทธิภาพในการเกิดที่ดีขึ้น <laughs> ไม่รู้เขาเกิด เขาเกิดบ้างไหม <laughs> นั่นคือสิ่งที่เราก็ไม่แน่ใจค่ะ เออ แล้วเราจะมองเห็นไหมเนี่ย นั่นน่ะสิ <laughs> โอ้ย แล้วเราจะรู้ไหมว่าเขาจะเกิดหรือเปล่า หมิวไม่แน่ใจเลย เพราะรูปแบบนี้หมิวว่ามันไม่น่าจะดีเท่าไหร่ค่ะ นั่นสินะ สี่ gunpowder แปลว่าอะไร เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นายมาได้ยังไง โอ้ย อ๋อ เออเราเรามายืนตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยเขาก็เลยออกจากตรงนั้นมาแล้วเขาก็เลยระเบิดบึ้ม เออ นั่นแหละ เดือดร้อนเราเลยค่ะ แปลว่าอะไรถ้าได้สี gunpowder แปลว่าแปลว่ามันก็ได้นะเออ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ค่ะ มีความกังวลเล็กๆหมิวกั้นไว้แล้วกันค่ะ อย่างน้อยเวลาถ้าเรามีของตรงนี้เราจะได้ปลอดภัยระดับหนึ่ง โอ้ย โอเค สี่ gunpowder เหรอ แปลว่าก็ได้อยู่นะหมิวว่า นั่นสิ แต่จะดีแค่ไหนอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ค่ะ เพราะมันมองไม่ค่อยเห็นน้ำกั้นอยู่นั่นเอง โห และในตอนเช้าค่ะ ถ้าเรามองเขาจะเป็นแบบนี้ <laughs> แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้โห ดูดีเลยค่ะ แสงหมอกยามเช้า <laughs> สุดยอดไปเลยตรงนี้ โอ้โห ไม่มีทางได้เห็น creeper แน่นอนค่ะ มองไม่เห็นหรอกจริงๆหรือว่า มันมืดมากเลยอะ <laughs> มีแสงสว่างตรงนู้นนิดนึงค่ะ แต่เราก็เห็นนะว่าเราได้ gunpowder แต่หมิวคิดว่ารูปแบบนี้อาจจะไม่ใช่รูปแบบที่ดีเท่าไหร่ค่ะ แต่เราทำเพราะว่าเราอยากจะปิดพื้นที่ตรงนี้ เราอยากจะใช้แรงงานน้องแมวก็ โอเค ลองดูไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะดีก็ได้อ่าเราต้องลองดูไปเรื่อยๆ เอาล่ะทุกคนคะ เราได้ฟาร์ม creeper มาแล้ว เราต้องลอง เอ เอฟ เค ดูค่ะ ดูซิว่ามันจะได้ผลผลิตดีไหม ถ้าไม่ได้เราอาจจะต้องสร้างรูปแบบอื่นที่มันปกติกว่านี้ค่ะ รูปแบบนี้อาจจะเล็กเกินไปก็เป็นไปได้ เอาล่ะ part หน้ามาเจอกันค่ะ สำหรับ part นี้ค่ะ Minecraft ส้มตำครับ บ๊ายบายค่ะ